หมิงหมิงนำกี้ตาม
กี้ไม่ปล่อยครับ
โยนกันออกไปตรงนี้ครับ
กี้ทำได้ดีครับต้องดึงรอตรงนี้เอาหมิงหมิงออกไปครับ
พลิกตรงนี้
กี้ได้เหน็บ
โอ้หมิงหมิงยืดตรงนี้กี้โยนเข้ามา กี้ล้นออกไปในและล้นออกไปจนหมุนครับตรงนี้
ในการตัดสินใจของกี้ครับวิ่งผิดลายไปหน่อยครับ ทำให้ท้ายไหลล้นออกไปครับ
โอ้โห
โอ้แล้วหมิงหมิงก็ไปแบบ full line เลย โอ้เสียดายแทนกี้ครับ
รอบที่เราเป็นฝ่ายนำครับก็เก็บ peg ตั้งแต่ peg แรกจนไปถึง peg สองครับ
หมิงหมิงนำออกมาตรงนี้ครับถือว่าโยนได้ดีทั้งคู่ครับ
แต่ว่าหมิงหมิงก็มีข้อผิดพลาดก็คือล้นออกไปนอก track ครับ
ตรงนี้ฮะ
กี้นั้นพยายามดึงรถรอ
เราอยากให้ภาพออกมาดูดี run ชิงหนึ่งมันต้องสุดมันต้องสุดๆเลย